วันนี้ว่างนะครับ โทรศัพท์พังนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ปกติผมจะใช้เวลาเกือบครึ่งหนึ่งของวันคุยโทรศัพท์นะครับ <laughs> วันนี้ไม่มีโทรศัพท์ครับ เลยหากิจกรรมทำเล่นนะครับ อ่า ก็เลยถือโอกาสมาทดสอบ เล่นๆกับ Lumix GH3 นะครับ ว่า อ่า Buffer เขาจะสมกับเป็นตัวท็อปของพานาไหมนะครับ ก็ผมจะทดสอบไฟล์ JPEG นะครับ ว่าสามารถถ่ายต่อเนื่องได้กี่ภาพ ต่อเนื่องนี้คงไม่ใช่ความเร็วสูงสุดนะครับ คือสามารถกดถ่ายไฟล์ JPEG ครับ แบบได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่ buffer ไม่เต็มเนี่ย ได้กี่ภาพนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับผม ครับ กล้องนิดนึงครับ หาจุดโฟกัสก่อน เดี๋ยวจะไปนั่งกันนั่นแหละครับ ลองดูนะครับ ว่ามันจะอึดไหม อ่ะ ทีนี้ ตรงนี้คือผู้ช่วยนะครับ ครับ คุมกล้องผ่านแท็บเล็ตนะครับ ก็ปรับตั้งค่า รูรับแสง shutter speed sensitive white balance นะครับ shutter speed หนึ่งทับแปดร้อย อ่า โอเคครับ หนึ่งทับแปดร้อยนะครับ น่าจะโอเคแล้วล่ะ ครับ ทีนี้จะกดถ่ายแล้วครับ ก็ผมตั้งไว้เป็นถ่ายต่อเนื่องนะครับ ที่ความละเอียดสูงสุด แต่ว่าเป็นไฟล์ JPEG ครับผม มาดูกันว่าเอาสัก เริ่มที่เลขสองนะครับ สักสามสิบวินาทีแล้วกันอืม ผมกดแช่ไว้ เขาหยุดถ่ายภาพที่ประมาณเกือบยี่สิบวินะครับ ไม่รู้ว่าได้รูปมากี่รูป ดูกันครับ อืม ได้รูปเต็มความละเอียดมาทั้งหมด นะครับ แปดสิบเอ็ด รูปครับ เอ หรือว่าการ์ดผมยังไม่เร็วพอ อืม อ่ะ มีอยู่แล้ว แปดสิบเอ็ด นะครับ นะครับ มีอยู่แล้ว แปดสิบเอ็ด รูป เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่ง เวลาเท่าเดิมนะครับ ประมาณ สิบห้า วิถึง ยี่สิบ วิครับ Buffer ก็เต็มนะครับ ผมถือว่าได้เยอะมาก ก่อนหน้านี้ถ่ายไปแล้ว แปดสิบเอ็ด รูป นะครับ ทีนี้ไปดูในที่มืดๆดีกว่า <coughs> มาดูกันครับ ป๊าบ อืม หน้าตาผมดูแลดูกวนประสาทมากเลยนะครับ คือภาพที่ได้คือภาพเต็มความละเอียดนะครับ ที่กล้องสามารถ ถ่ายได้นะครับ ไม่ใช่ สี่ล้านพิกเซลนะครับ อืม ฟังก์ชันที่สามารถควบคุมกล้องผ่านแท็บเล็ตได้เนี่ย ในตลาดตอนนี้น่า น่าจะ น่าจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ถ้าฟังก์ชันนี้อยู่ในกล้องค่ายฮิตอื่นๆคง คุยกันสนุกครับ ดีที่มีอยู่ในพานานะครับ สรุปแล้วก็ ในภาพนะครับ โอ้โห ครับผม